AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก็วันนี้นะครับหัวข้อที่จะมาพูดก็คือเรื่อง Innovation for Sustainable Future นะครับหรือว่า เราจะใช้ Molecular Biology ยังไงนะครับสำหรับการที่จะทำให้งานวิจัยหรือว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยมันสู่ความยั่งยืนนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านพิธีกรแนะนำตัวไปแล้วนะครับผมก็เรียนจบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ทางด้านสาขา Molecular โดยตรงนะครับก็มีโอกาสเข้ามาทำงานกับ ซี พี จริงๆแล้วเพิ่งมาทำสไลด์เนี้ยก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองทำงานมาสิบหกปีแล้วนะครับก็ยาวนานเหมือนกันครับก็ก็ยังทำต่อไปครับ ครับ ส่วนการทำงานกับ ซี พี นะครับเราไม่ได้ทำงานแค่บริษัทอย่างเดียวนะครับเรายังมีความร่วมมือกับมหาลัยต่างๆทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างจริงก็เกษตรศาสตร์จุฬาลงกรณ์ นะครับแล้วก็จริงๆที่มอนี้เราก็เคยมานะครับร่วมมือกับอาจารย์วลัยลักษณ์ที่ที่ ที่ภาควิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าปัจจุบันอาจารย์ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ก็ยังก็ยังยังยังดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกนะครับ ครับ ก่อนอื่น ที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับว่า งานวิจัยของผมเนี่ยมันไปสู่ความยั่งยืนยังไงนะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่ากรอบการทำงานของพนักงานทุกคนใน ซี พี นะครับจะมีวัฒนธรรมองค์กร ครอบอยู่หกข้อนะครับ นั่นก็คือ ที่ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าอยากผมอยากให้โฟกัสข้อแรกที่ท่านประธานอาวุโสเนี่ยหรือท่านประธานธนินเนี่ยเป็นคนให้นะครับดำริเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องสามประโยชน์สู่ความยั่งยืนนะครับ จะเห็นได้ว่า วัฒนธรรมองค์กรข้อแรกของเราเนี่ยมันคือเรื่องความยั่งยืนนะครับคำว่าสามประโยชน์เนี่ยพนักงาน ซี พี ทุกท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมขอมาขยายความให้ให้ทุกท่านฟังนะครับ สามประโยชน์ที่ท่านประธานอาวุโสเนี่ยให้ดำริไว้นะครับคือท่านให้ดำริไว้ว่าการจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยจะให้คิดคำนึงถึงประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองคือประชาชน และอันดับสามคือเพื่อองค์กรนะครับผมก็มานั่งคิดว่า สามประโยชน์เนี่ยท่านท่านบอกว่าการที่ทำธุรกิจโดยมีสามประโยชน์เนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนนะครับ ผมก็มานั่งคิดว่า ทำไมสามประโยชน์ถึงยั่งยืนนะครับ ถ้าเราทำเพื่อประเทศชาติอย่างเดียวนะครับ องค์กรก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีกำไร อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับ แต่ถ้าเราทำเพื่อองค์กรอย่างเดียวนะครับ ประเทศชาติขาดทุนขาดผลประโยชน์เนี่ยเราก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ หรือประชาชนที่อยู่รอบๆบริษัทอยู่กับเราไม่ได้ครับเขาก็เกิดเรื่องฟ้องร้องก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้แนวทางว่าจะทำอะไรเนี่ยให้คิดถึงสามประโยชน์ โดยอันดับแรกคือประเทศชาติประชาชนและเพื่อองค์กรนะครับ ทีนี้มันก็มีส่วนสำคัญว่า แล้วสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำล่ะ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย ทำไมมันถึงจะไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับ ผมมานั่งคิดโจทย์เนี้ยว่าแล้วเราจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับความยั่งยืนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ เลยมาคิดภาพเล็กที่สุดนะครับ สมมุติว่าเราเอาปลามาใส่น้ำ เลี้ยงปลาตีออกซิเจนให้อาหารปลาเนี่ย เราสามารถเลี้ยงได้ตลอดไปไหมครับ แน่นอนมันไม่ตลอดไปมันไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันไม่ยั่งยืนเพราะอะไรครับ เพราะมันมีสิ่งอื่นเข้ามาท้าทายการเลี้ยงสัตว์การทำธุรกิจของเรานะครับ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยผมอยากจะให้ดูว่าความท้าทายของธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ความยั่งยืนของเรามันสูญเสียไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยความท้าทายอันดับแรกนะครับ ท้าทายด้านผลผลิตนะครับ ซึ่งเราอย่างที่เราทราบกันดี ถ้าเป็นเกษตรกรหรือนักวิจัยทั้งหลายเนี่ยจะทราบกันดีว่า ผลผลิตของสัตว์น้ำเนี่ย ตัวที่ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยไม่ยั่งยืน อันดับหนึ่งก็คือเรื่องโรคระบาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาโรคระบาดเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีความยั่งยืนทางด้านผลผลิตนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องต้นทุนครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับบริษัทนะครับ เกษตรกรเองก็ตาม ถ้าทำแล้วไม่สามารถบริหารต้นทุนได้ขาดทุนเลี้ยงปลาแล้วขาดทุนนะครับ ก็จะไม่มีเกษตรกรเลี้ยงเลี้ยงปลาถูกไหมครับ ก็จะไม่ยั่งยืน นั้นผมก็มองว่าความยั่งยืนอันที่สองเนี่ยเราต้องบริหารแล้วก็บริหารต้นทุนให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมของผมเนี่ยก็จะมาช่วยตอบปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตเช่นเดียวกันนะครับ ความท้าทายด้านที่สามนะครับ ความยั่งยืนด้านที่สามก็คือเรื่องตลาดครับ ทุกวันนี้ตลาดท้าทายเราครับ ไม่ว่าไม่ว่า ความต้องการของตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อก่อนใช้ยาปฏิชีวนะได้ เดี๋ยวนี้ตลาดไม่เอาใช่ไหมครับ เมื่อก่อนตลาดเมื่อก่อนตลาดอาจจะไม่สนใจเรื่องออร์แกนิก เดี๋ยวนี้สนใจเรื่องปลากุ้งออร์แกนิก ตลาดออร์แกนิก เพราะฉะนั้นตลาดเปลี่ยนแปลงผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง สัตว์น้ำก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามไปนะครับ การเลี้ยงสัตว์น้ำก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ครับ เรื่องสุดท้ายแน่นอนครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เมื่อก่อนการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจะปล่อยน้ำยังไงได้ทิ้งน้ำยังไงก็ได้นะครับ มันมันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคนเราเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการที่เราทำลายธรรมชาติครับ สุดท้ายธรรมชาติมันก็กลับมาทำลายเราทำให้ความยั่งยืนของบริษัทมันลดลงนะครับ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างแค่ความท้าทายหรือความยั่งยืนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ทีนี้ ในส่วนในส่วนของงานวิจัยของผมเองเนี่ยมีส่วนยังไงที่จะช่วยในการที่จะทำให้ความยั่งยืนของบริษัทอ่ะมันอยู่ได้ตลอดไปนะครับ ผมก็เลยจะขอยกตัวอย่างงานวิจัยนะครับประมาณ ประมาณ ห้า งานวิจัยที่ผมได้ใช้ molecular biology ในการช่วยนะครับเสริมความยั่งยืนให้แก่บริษัทนะครับ ซึ่งงานวิจัยของผมอาจจะไม่ได้ผมผมขอออกตัวก่อนนะครับ ผมเป็นนักวิจัยแต่ผมไม่ใช่นักวิชาการ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องวิชาการเยอะนะครับ แต่ผมขอจะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่างานวิจัยมันช่วยยังไงนะครับ เรื่องแรกก็เรื่อง พี ซี อาร์ นะครับ เรื่องที่ สอง เรื่องวัคซีน แล้วก็เรื่องที่ สาม เรื่องโปรไบโอติกนะครับ เรื่องที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องในอนาคตหน่อยเป็นเรื่อง CRISPR นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องเทคโนโลยีเรื่องทดแทนการตัดการตานะครับ มาเรื่องแรกกันครับ พี ซี อาร์ หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าเอ้ย พี ซี อาร์ มันมีส่วนช่วยยังไง แต่อย่าลืมนะครับ พี ซี อาร์ เนี่ย การตรวจโรคทุก ๆ ท่านรู้จัก พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ เป็นการตรวจโรคที่ปัจจุบันยอมรับว่าดีที่สุดในณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น พี ซี อาร์ เนี่ยเป็นกุญแจด่านแรกในการป้องกันโรคไม่ให้เข้าสู่ฟาร์ม หรือเข้าสู่ กุ้งของเรานะครับ หรือสัตว์น้ำของเรานะครับ ซี พี เนี่ยมีการพัฒนา พี ซี อาร์ นะครับ รวมถึงห้องตรวจเนี่ย เพื่อที่จะพัฒนา พี ซี อาร์ ให้มีความมีความเขาเรียกว่าตรวจได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มีความถูกต้องมากที่สุดนะครับ รวมถึงเราได้มีห้องแลบนะครับ เพื่อที่จะ ตรวจโรคแล้วก็ให้บริการกับเกษตรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะครับ ในเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเมื่อปีที่แล้วหรือ สอง ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับการรับรองจากกรมประมงนะครับ ว่าห้องแลบของเราเนี่ย มีมาตรฐานในการตรวจที่ถูกต้องนะครับ รวมถึงเราก็ยังทำ ring test หรือเราทดสอบทั่วไปกับกับมหาลัยอาริโซนาซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งเรื่องการตรวจโรคนะครับ อันนี้เราเราก็รับบริการตรวจทั้งในเครือแล้วก็นอกเครือให้กับให้กับบริษัทเรานะครับ รวมถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำ พี ซี อาร์ test kit เนื่องจากว่าผมเชื่อว่า ซี พี เนี่ยเป็นบริษัทที่ตรวจโรคทางสัตว์น้ำเยอะที่สุดนะครับ ผมตรวจวันหนึ่งเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโรคที่หลุดโรคที่มีอยู่ในประเทศเนี่ย ซี พี รู้ก่อนทำเร็วก่อนทำชุดตรวจก่อนนะครับ เราเลยพัฒนาชุดตรวจเพื่อขายภายในแล้วก็ภายแล้วก็แล้วก็ส่งออกข้างนอกนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้รับรองจาก อย.นะครับ ว่าสามารถที่จะทำโรงงานชุดตรวจขายเป็นเครื่องมือแพทย์ให้แก่เกษตรกรได้นะครับ แล้วก็รวมถึงยังได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าภายในปีนี้หรือปีหน้านะครับ ก็จะเริ่มมีขายออกไปในท้องตลาดนะครับ ครับ แล้วก็ ผมอยากให้ดูว่างานวิจัยของ ซี พี อะครับ เราไม่ได้ทำชุดตรวจแค่ภายในอย่างเดียวนะครับ เราทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีตีพิมพ์ paper อย่างเช่นตอนที่เราทำเกิดโรคแอปเปิลนะครับ เรารู้ว่าเกษตรกรมีความเดือดร้อน แล้วก็ต้องหาการตรวจโรคที่ถูกต้องนะครับ เราก็ได้ส่งตัวอย่าง แล้วก็ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะครับ จริงๆแล้วที่ทางร่วมกับมหิดลเราก็ทำนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ paper ร่วมออกมาเพื่ออธิบายแล้วก็เผยแพร่วิธีการตรวจที่ถูกต้องให้กับเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงปี สองพันยี่ สองพันสิบสี่ นะครับที่เราทำงานวิจัยครับ ต่อมานะครับเรื่องวัคซีนนะครับ วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนด่านที่สองเป็นเป็นประการด่านที่สองสำหรับการป้องกันโรคนะครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่ง ชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
คือเมื่อเราตรวจโรคไม่ให้โรคเข้ามาแล้ว แต่ถ้าทำยังไงถ้าโรคมันเข้ามาในฟาร์มนะครับ อันดับแรกเราไม่อยากใช้ยาปฏิชีวนะแน่นอนนะครับ เราคงต้องใช้สารอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้สัตว์น้ำของเราสูญเสียนะครับ ซึ่งเราก็ได้พัฒนาวัคซีนนะครับในการป้องกันโรคขึ้นมาในปลานะครับ รวมถึงเราก็ได้ทำงานร่วมงานกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเรื่องการพัฒนาวัคซีนนาโนวัคซีนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานวิจัยของเราที่เราสามารถเอาไปใช้ได้จริง แล้วก็ให้เกษตรกรใช้ได้นะครับ แล้ว molecular ล่ะ molecular มาทำอะไรนะครับ เราก็มีการพัฒนาไปในระดับ ดี เอ็น เอ วัคซีน หรือว่าวัคซีนโควิดที่ทุกท่านรู้จักก็คือโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์นะครับ เราพัฒนาไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน รวมไปถึง recombinant วัคซีนนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นในห้องทดลองนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีโรงงานผลิตที่จะขายไปข้างนอกได้ แต่ว่าก็จะก็จะช่วยที่จะป้องกันเพื่อให้เกษตรกรมั่นใจว่าเทคโนโลยีของ ซี พี เนี่ยสามารถไปถึงเกษตรกรนะครับ เพื่อทำให้เกษตรกรเนี่ยเลี้ยงปลาได้อย่างไม่สูญเสีย แล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ตัวต่อมานะครับคือโปรไบโอติกครับ ทุกคนอาจจะมองว่า molecular ไปเกี่ยวอะไรกับโปรไบโอติกนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านคิด ถ้าเป็นทุกท่านเป็นนักวิจัยนะครับ ทุกท่านคิดว่าโปรไบโอติกคัดเวลาคัดเลือกเนี่ยท่านก็จะเอาคัดเลือกโปรแบคทีเรียออกมาถูกไหมครับ แล้วก็มาดู clear zone ถูกไหมครับ ว่าแบคทีเรียตัวนี้มี clear zone กับเชื้อก่อโรคของเราหรือเปล่าถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราทำอะครับ มันจะทำได้เฉพาะกับโปรไบโอติกที่เป็น cultural bacteria ก็คือหมายความว่าแบคทีเรียที่เลี้ยงเพาะเลี้ยงได้ถูกไหมครับ uncultural bacteria เราไม่สามารถเลี้ยงได้ถูกไหมครับ เราเลยได้คิดวิธีพัฒนาวิธีตรวจแบคทีเรียนะครับ คัดเลือกโปรไบโอติกโดยใช้ระดับยีนนะครับทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตีพิมพ์ paper ออกมานะครับ ซึ่งเทคนิคก็คือเราตรวจในระดับ ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรียชนิดนี้ชนิดนั้นๆนะครับ ให้ได้ยีนที่เราต้องการอย่างเช่น เราต้องการยีนที่มันสามารถที่จะป้องกันโรคได้ฆ่าเชื้อได้นะครับ เราก็จะตรวจหาแบคทีเรียที่มี antimicrobial peptide นะครับ รวมถึงวิธีนี้ครับเราสามารถตรวจได้ว่าแบคทีเรียของเรามียีนดื้อยาหรือไม่นะครับ เวลาที่เราเอาแบคทีเรียเทลงไปในน้ำเนี่ยมันก็จะได้ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงไม่ไม่แพร่ยีนดื้อยาไปให้กับแบคทีเรียที่อยู่ในธรรมชาติด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นงานวิจัยร่วมกับทางเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้ตีพิมพ์เทคนิคการหาโปรไบโอติกออกมานะครับ ก็ก็ทำให้ นักวิจัยของเราเนี่ยก็ได้รับปริญญาเอกไปในเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีเดียวกันครับ ที่เอามาใช้นะครับ แล้วก็ เอามาหาโปรไบโอติกเนี่ยก็คือเพื่อใช้หาจุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำนะครับ ตัวที่เราลองทำครับ เราหาจุลินทรีย์ที่ช่วยในการบำบัดน้ำที่เรียกว่า เอ็น โอ บี นะครับ หรือว่าไนโต ไนโตคอคคัสนะครับ ซึ่งแบคทีเรียกลุ่มนี้จะมีฤทธิ์ในการกำจัด มีคุณสมบัติในการที่จะกำจัด ไนไตรท์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็คือ เอ โอ บี นะครับ ซึ่งกำจัดแอมโมเนียนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็น uncultural bacteria ซึ่งเราไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ในธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตรวจหา พี ซี อาร์ เราใช้ พี ซี อาร์ ในการตรวจหาเนี่ย แล้วก็เก็บตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างตัวนั้นออกมา แล้วก็มาเพาะเลี้ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์กลุ่มนี้ขึ้นมาได้นะครับ หลังจากเราทดลองเลี้ยงแล้วครับ เรามาใช้นะครับในฟาร์มบ้านสร้าง ทำไมต้องเป็นฟาร์มบ้านสร้างครับ ฟาร์มบ้านสร้างเป็นฟาร์มในโครงการพระราชพระราชดำรินะครับ ซึ่งถ้าถ้าถ้าทุกท่านดูนะครับ จะเห็นว่านากุ้งเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วรอบๆเนี่ยเป็นสีเขียวก็คือนาข้าวนะครับ ทำให้ฟาร์มบ้านสร้างเป็นฟาร์มที่ไม่สามารถปล่อยน้ำออกไปข้างนอกได้ เพราะว่าน้ำ น้ำฟาร์มกุ้งเป็นน้ำเค็มใช่ไหมครับ ปล่อยออกไปเนี่ยฟาร์มข้าวก็จะเสียหาย ฟาร์มบ้านสร้างเลยผลผลิตตกต่ำมากครับ เพราะว่า มันน้ำมันเสียจนไม่รู้จะเสียไงแล้วครับ เขาก็เลยติดต่อมาทางผม แล้วก็บอกว่าขอทดลองใช้หน่อยได้ไหม เอ็น โอ บี ตัวนี้คือคือพูดกันตรงๆครับเขาไม่มีทางออกแล้วครับเขาก็เลยเขาก็เลยมาขอให้ผมช่วยนะครับ เราก็ได้โอกาสที่ไปทดลองใช้นะครับ เอ็น โอ บี ตัวนี้ของเรานะครับ ผมอยากให้ดูน้ำก่อนใช้โปรไบโอติกนะครับ จะเห็นว่าแค่ดูดน้ำเข้ามาในบ่อนะครับ ก็มีของเสียสะสมก็คือมีไนไตรท์อยู่ ห้า พี พี เอ็ม ซึ่งเราก็รู้นะครับว่าถ้าความเค็มต่ำเนี่ย ห้า พี พี เอ็ม เลี้ยงกุ้งก็ไม่รอดนะครับ แล้วก็มีความขุ่นถึง สิบห้า เอ็น ที ยู นะครับ หลังจากที่เราลง เอ็น โอ บี ไปได้ เจ็ด วันนะครับ เราพบว่าไนไตรท์เนี่ยเหลือศูนย์ทันทีนะครับ รวมถึงน้ำใสเนี่ยเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ตรงที่เป็นน้ำใสเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา เพิ่งได้มาจากการทดลองครั้งนี้เราก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีคุณสมบัตินี้ด้วยนะครับ แล้วทำให้บ้านสร้างนะครับ จากเดิมที่เลี้ยงกุ้งเนี่ย จากเดิมที่ผลผลิตของการเลี้ยงกุ้งของฟาร์มเฉลี่ยเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตันต่อไร่เท่านั้นเองนะครับ เลี้ยงทั้งปีเนี่ยได้แค่ หนึ่งจุดสี่ ตันต่อไร่ หลังจากที่ลองทดลองใช้ เอ็น โอ บี หรือ ไมโครไลท์ของเราเข้าไปเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด เนี่ย เขาสามารถเลี้ยงเพิ่มขึ้นได้เป็น ห้า ตันต่อไร่ หกจุดสอง ตันต่อไร่ หก ตันต่อไร่ และสูงสุดที่เคยทำได้นะครับ คือ แปด ตันต่อไร่นะครับ อันนี้คือเพราะว่าแบคทีเรียเราเขาสามารถเข้าไปช่วยนะครับ แต่ผลผลิตที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่เราพอใจครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำของเขานะครับลดลงเนี่ยจากเดิมที่เขาใช้น้ำประมาณ หก ลูกบาศก์เมตรต่อกุ้ง หนึ่ง กิโลนะครับเหลือเพียง สองจุดสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อกุ้ง หนึ่ง กิโล เท่ากับว่าการลดการใช้น้ำไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการลดการใช้น้ำไป หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าคิดเป็น carbon footprint นะครับต่อ หนึ่ง กิโลกุ้งเนี่ยเราสามารถลดคาร์บอนไปได้ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลนะครับถ้าเราสามารถแอปพลิเคเราสามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ให้กับฟาร์มทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราเอาผลผลิตกุ้งคูณ ศูนย์จุดเจ็ด เข้าไปเนี่ยก็จะได้ว่าเราสามารถลดคาร์บอนลงไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์มหาศาลนะครับแต่ว่าก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายนิดนึงว่ามันเป็นสเกลทดลองนะครับเรายังไม่สามารถให้เกษตรกรเอาไปใช้ได้โดยตรงนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ครับเป็นเรื่อง CRISPR หรือการตัดต่อนะครับสามเรื่องแรกเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการใช้ molecular ทางอ้อมนะครับเรื่องที่สี่เนี่ยเป็นการใช้ molecular molecular ทางตรงนะครับก็คือการตัดต่อพันธุกรรมเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ใช้พูดคำว่าตัดต่อพันธุกรรมครับเขาใช้คำว่า editing นั่นคือหมายความว่าเราไม่ได้เอายีนข้างนอกเข้ามาใส่ในสัตว์น้ำของเรานะครับเราแค่ลบบางส่วนนะครับ ของพันธุกรรมของสัตว์น้ำนะครับแล้วทำให้มันเกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับไอการที่มันพันธุกรรมของเรามันถูกลบเนี่ยมันเกิดขึ้นในร่างกายเราตลอดเวลานะครับตอนที่เราแบ่งเซลล์ยกตัวอย่างเช่นการเกิดไฝผมเชื่อว่าแทบทุกท่านจะต้องมีไฝนะครับไฝนั่นก็คือบริเวณที่พันธุกรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวนะครับทำให้เมลานินมันสร้างมากขึ้นนะครับแล้วก็มันก็ทำให้เกิดเป็นบริเวณผิวหนังตรงนั้นนะมันเป็นไฝนะครับเราใช้เทคนิคเดียวกันครับแต่เราสามารถที่จะลบไปได้อย่างเฉพาะเจาะจงนะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรายังไม่ได้ทำนะครับแต่เราเสนอว่าท่านตอนนี้ท่านในอนาคตเนี่ยเรามาทำเนี่ย ถ้าเอาคิดง่ายๆครับอย่างอย่างในใน paper เนี้ยที่ตีพิมพ์นะครับเป็นเรื่องปลานิลนะครับถ้าเราสามารถลด เอฟ ซี อาร์ ของปลานิลนะครับได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศไทยจะมี ผลประหยัดในการเลี้ยงปลานิลเนี่ยเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นอันนี้เป็นแค่ทางตรงนะครับยังไม่รวมทางอ้อมอื่นๆเช่นค่าไฟค่าคนค่าทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราจะไปช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีนะครับที่เมื่อปีที่แล้วกลางปีที่แล้วนะครับท่านธรรมนัสเนี่ย ก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่า ตัวเทคโนโลยี Gene Editing เนี่ยไม่ถือว่าเป็น จี เอ็ม โอ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาแล้วก็ขั้นตอนที่เราจะต้องไปขออนุญาตนะครับกับกรมประมงว่าสัตว์น้ำของเราเนี่ยถ้าเราทำ Gene Editing จริงๆเนี่ยด้วยเทคนิคถูกต้อง declare กับกรมประมงให้ถูกต้องเนี่ยแล้วมันจะสามารถไปสู่เกษตรกรได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยคิดว่า molecular จะไปช่วยได้นะครับคือเรื่องการกีดกันทางการค้าครับ ผมเล่าย้อนไปในปี สองพันสิบแปด นะครับ บริษัท Tesco Lotus นะครับ บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ จากอังกฤษ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถ้าจะส่งออกกุ้งไปที่บริษัท Tesco Lotus นะครับ ต้องมี Animal Welfare แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากุ้งต้องมีความสุขก่อนตาย แต่ว่า ตั้งแต่การเพาะพันธุ์กุ้งอะครับ เราก็ทุกคนก็ตัดก้านตากุ้งอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องการที่ให้กุ้งมันไข่ พอ พอเป็นในระดับอุตสาหกรรมอะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาแล้วก็รอให้มันไข่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องบังคับให้มันไข่โดยการตัดก้านตา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ซี พี ครับ ก็เลยไม่ได้มองข้ามปัญหานี้นะครับ เราก็ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เพื่อพัฒนาตัวแอนติบอดีนะครับ คือทางมหิดลกับพัฒนาแอนติบอดีมาแล้ว แต่เขาไม่มีโปรแกรมการใช้ที่ถูกต้องนะครับ เราก็ได้ร่วมมือกับเขา แล้วก็พัฒนาโปรแกรมการใช้แอนติบอดีตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ทุกวันนี้นะครับ เราสามารถที่ไม่จำเป็นต้องตัดก้านตากุ้ง เรามีโปรแกรมการใช้แอนติบอดีนะครับ แล้วก็สามารถทำให้กุ้งไข่ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการกีดกันทางการค้า อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้เห็นว่าตลาดมันเปลี่ยนนะครับ มันเราเทคโนโลยีมันสามารถมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับ ก็ผมจะขอสรุปนะครับว่าจากงานทั้งหมดที่ผมทำมานะครับ ก็จะเห็นว่าผมทำทั้งเรื่อง molecular เนี่ยเอามาใช้ทั้งเรื่องการตรวจป้องกันโรคนะครับ เอามาช่วยบำบัดน้ำนะครับ แล้วก็มาการปรับปรุงพันธุ์ รวมถึงมาช่วยการสวัสดิภาพสัตว์นะครับ ซึ่งจะทำให้ผลลัพธ์ผลกระทบเชิงบวกที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันจะทำให้ต้นทุนของเราลดลงนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มคุณภาพในการผลิต และสุดท้ายเนี่ยมันก็สร้างความยั่งยืนให้แก่อุตสาหกรรมนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้ว molecular เนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนตอนที่ผมเข้ามาทำงานใหม่ๆ ผมไม่คิดว่า molecular มันเป็นแค่เทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ molecular มันเป็นเครื่องมือนะครับหนึ่งในหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยครับไปสู่ความยั่งยืนครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
Green Controller ทุ่นอัจฉริยะที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เพื่อเกษตรกรไทย ใช้เซ็นเซอร์ไทเทเนียม วัดค่าออกซิเจน ค่าความเค็ม และค่า พี เอช แบบเรียลไทม์พร้อมระบบแปรงทำความสะอาดอัตโนมัติ ยืดอายุการใช้งาน ควบคุมง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ พร้อมแจ้งเตือนทันทีเมื่อเกิดปัญหา จากการใช้งานจริง ช่วยให้เกษตรกรลดค่าไฟได้กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลดเวลาทำงานของเครื่องตีน้ำถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มผลผลิตกุ้ง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Green Controller คู่คิดฟาร์มไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคง